สวัสดีค่ะ เซลล์จุ๋มยันมาอุดรขวัญใจการเกษตรนะคะ วันนี้จุ๋มมาอยู่ที่สาขาบ้านผือนะคะ ลูกค้ามาทำอะไรจุ๋มมาแจ้งโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะอ่ามาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับรถไถยันมาจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ รุ่น ยี่สิบสอง แรงถึง หนึ่งร้อยสิบ แรงนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำแถมทองนะคะ ลูกค้าเรายังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนผานบุกเบิก หรือว่าโรตารี่ผานขุดมันนะคะ ลูกค้ามีครบจบที่นี่ที่เดียวเลย หรือว่าอะไหล่แท้ยันมานะคะ แล้วเรายังมีทีมช่างออกบริการหลังการขายให้ลูกค้าด้วยผ่านการอบรม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะ เรายังมีรถไถยันมามือสองนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น สามสิบเก้า แรง ห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะสำหรับรถไถยันมามือสองเราก็ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า นะคะ หรือว่าลูกค้าจะจะเข้าไปที่สาขาก็ได้นะคะ เรามีถึง เจ็ด สาขาเลย จะเป็นสาขาบ้านดุง สาขาบ้านผือนะคะ ลูกค้าสาขากุมภาวาปีสำนักงานใหญ่ ยันมาโชว์รูมสีแจหรือว่าสามหมอ สอบถามเพิ่มเติมจุ่มได้นะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ